รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูวสันต์คำสนอง หรือว่าเรียกว่าครูเบียร์ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วยกัน 2 เรื่องก็คือ 1. เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ และ 2. เรื่องมารยาทการอ่านและนิสัยรักการอ่านครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการรักการอ่านนะครับ หรือว่าอาจจะมีนักศึกษาบางท่านที่ไม่นิยมชมชอบกับการอ่านสักเท่าไหร่ เพราะว่าการอ่านเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่สำหรับบางคนก็เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันก็เป็นได้นะครับ แต่ครูเชื่อว่าของแบบนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็ฝึกฝนตนเองกันได้นะครับ นักศึกษาบางคนอาจจะสงสัยว่าการอ่านเนี่ยมีวิธีการอ่านอย่างไร และการอ่านนั้นมีประโยชน์อย่างไร แล้วเราจะได้อะไรจากการอ่าน รวมถึงสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยเราจะอ่านหนังสืออย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดการเสียมารยาทต่อบุคคลอื่นๆนะครับ และสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือจะมีวิธีการอย่างไร ส่งเสริมการอ่านให้กับตนเองและบุคคลรอบข้าง ให้เกิดนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาระสำคัญของรายวิชานี้กันก่อนนะครับ นักศึกษาตอบครูได้ไหมครับว่าทักษะการใช้ภาษาไทยเนี่ยมีกี่ทักษะแล้วก็มีอะไรบ้าง ตอบได้ไหมเอ่ย ทักษะการใช้ภาษาไทยก็มีทั้งหมด 4 ทักษะนั่นเองนะครับ ได้แก่ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียนนั่นเอง ซึ่งนักศึกษาได้เรียนทักษะการฟังและการพูดไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องทักษะของการอ่านกันบ้างนะครับ ซึ่งทักษะการอ่านเนี่ยเป็นทักษะทางภาษาที่สำคัญและจำเป็นเช่นกัน เพราะช่วยให้เราสามารถที่จะรับรู้ข่าวสารสถานการณ์ต่างๆของสังคม ช่วยเราปรับตัวได้กับสถานการณ์ ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการทุกสาขา และเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการแสวงหาความรู้ที่แปลกใหม่ และการอ่านยังช่วยให้เกิดความเพลิดเพลินอีกด้วย การอ่านจะประสบความสำเร็จได้นักศึกษาจะต้องสามารถจับใจความสำคัญ วิเคราะห์ วิจารณ์ และมีมารยาทในการอ่านได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะครับ หลักในการอ่านจับใจความนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจความหมายก่อนนะครับ หลักเบื้องต้นในการจับใจความของสาระที่อ่านคือการเข้าใจความหมาย ซึ่งความหมายก็จะมีหลายระดับนับตั้งแต่ระดับคำ สำนวน ประโยค และข้อความนั่นเองนะครับ คำและสำนวนเป็นระดับภาษาที่ต้องทำความเข้าใจเป็นอันดับแรก เพราะว่า จะนำไปสู่ความเข้าใจของความหมายของประโยคและข้อความ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำกันนะครับ ความหมายของคำนะครับ โดยทั่วไปจะมีอยู่2อย่างก็คือ ความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยนะครับคำที่มีความหมายโดยตรงในภาษาไทยนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการสื่อสาร ลักษณะดังกล่าวก็คือการพ้องคำ คำพ้องในภาษาไทย ก็คือการพ้องคำนั่นเองนะครับคำพ้องในภาษาไทยก็มีอยู่3อย่าง ได้แก่คำพ้องรูป คำพ้องเสียง และคำพ้องรูปพ้องเสียง ซึ่งทั้ง3ลักษณะนี้จะมีความหมายต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า คำพ้องรูปนะครับ ก็คือคำที่สะกดเหมือนกัน แต่จะออกเสียงต่างกันนั่นเอง เดี๋ยวครูจะขึ้นตัวอย่างไว้ที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวนักศึกษาลองอ่านดูนะครับว่าอ่านออกเสียงอย่างไรนะครับ คำแรกนะครับ ออกเสียงว่าเพลา ส่วนคำหลัง อ่านออกเสียงว่าเพรา จะเห็นได้ว่าคำพ้องรูปเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการอ่านและการทำความเข้าใจนะครับ คำพ้องเสียงนะครับ ก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่จะสะกดต่างกันนั่นเองนะครับ ดังตัวอย่างที่ครูได้ขึ้นไว้ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ เช่น การ กอาลการ แล้วก็การกอานอการนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีหลายๆคำนะครับที่ออกเสียงว่าการเหมือนกัน แต่ว่าจะสะกดเสียงต่างกันนั่นเอง คำพ้องรูปพ้องเสียงนะครับ คือคำที่สะกดเหมือนกันและออกเสียงอย่างเดียวกัน โดยรูปคำจะเห็นว่าเป็นคำเดียวกันนะครับ แต่จะมีความหมายแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
ขันที่หมายถึงการทำให้แน่น ขันที่หมายถึงภาชนะตักน้ำ ขันที่หมายถึงความรู้สึกชอบใจ ขันที่หมายถึงการส่งเสียงร้องของไก่ตัวผู้
นักศึกษาจะเห็นได้ว่านะครับคำพ้องรูปพ้องเสียงเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการฟังและการอ่านเพื่อความเข้าใจนะครับวิธีที่จะช่วยให้นักศึกษาเข้าใจความหมายของคำพ้องจะต้องดูคำข้างเคียงหรือคำที่ประกอบกันในประโยคหรือข้อความที่เรียกว่าบริบท ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ขันชะเนาะให้แน่น หยิบขันให้ทีสิ เขารู้สึกขัน ไก่ขันแต่เช้ามืด ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูคำพ้องรูปในบทร้อยกรองนะครับเช่นอย่าหวงแหนจอกแหนให้แก่เรานะครับเราจะเห็นได้ว่าคำที่ขีดเส้นใต้คำแรกนั้นคืออ่านออกเสียงว่าแหน ส่วนคำที่ขีดเส้นใต้ที่สองนั้นอ่านออกเสียงว่าแหน พอลมเพลาก็เพราสายัน นะครับคำแรกที่ขีดเส้นใต้ก็จะอ่านว่าเพลา ส่วนคำที่สองที่ขีดเส้นใต้ก็จะอ่านว่าเพลา ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความหมายเกี่ยวกับความหมายโดยนัยกันนะครับความหมายโดยนัยนะครับจะเป็นความหมายที่สื่อหรือนำความคิดที่เกี่ยวโยงกับบางสิ่งบางอย่างหรือคุณสมบัติเหมือนกันนะครับกับความหมายโดยตรงบางคนอาจจะเรียกว่าความหมายรองหรือความหมายแฝงนั่นเอง ความหมายโดยนัยนะครับจะมีหลายลักษณะคือความหมายที่มีลักษณะเชิงเปรียบเทียบเช่นเปรียบเทียบโดยอาศัยนัยยะของความหมายคำเดิมตัวอย่างนะครับเช่นเธอมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เขาทำงานเอาหน้าที่หมายถึงทำงานเพื่อผลประโยชน์ของตน ต่อไปนะครับจะเป็นความหมายของสำนวนนะครับสำนวนเป็นข้อความที่มีความหมายที่พิเศษไปจากคำที่ประกอบอยู่ในข้อความนั้นๆนะครับไม่ได้เป็นความหมายตามรูปคำแต่ความหมายของสำนวนนั้นนะครับจะมีลักษณะเป็นเชิงเปรียบเทียบโดยอาศัยนัยยะของความหมายตามลักษณะหรือคุณสมบัติของข้อความนั้นนะครับดังตัวอย่างที่ครูขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ อ้อยเข้าปากช้างหมายถึงของที่ตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นแล้วไม่มีทางได้คืนไก่แก่แม่ปลาช่อนที่หมายถึงผู้ที่มีความจัดเจนสังเวียน เห็นไหมครับนักศึกษาจะเห็นได้ว่าส่วนต่างๆที่นำไปกล่าวเปรียบเทียบเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์เราจะเรียกว่าคำพังเพยนะครับเช่นเมื่อของหายแล้วจึงหาทางป้องกันเนี่ยเราก็จะเปรียบว่าวัวหายล้อมคอกนั่นเอง
ต่อไปนะครับเป็นการเข้าใจลักษณะของข้อความ ข้อความแต่ละข้อความเนี่ยจะต้องมีใจความอันเป็นจุดสำคัญของเรื่องนะครับ ใจความของเรื่องจะปรากฏที่ประโยคสำคัญที่เราเรียกว่าประโยคใจความนั่นเอง จะปรากฏอยู่ในตอนใดตอนหนึ่งของข้อความก็ได้นะครับ แต่ปกติแล้วจะปรากฏอยู่ในตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ ประโยคใจความที่ปรากฏอยู่ในตอนต้นของข้อความนะครับ ตัวอย่างเช่น ภัยอันตรายที่จะเป็นเครื่องทำลายชาติ อาจเกิดขึ้นและมีมาได้ตั้งแต่ภายนอกทั้งที่ภายในอันตราย ที่จะมีมาตั้งแต่ภายนอกนั้นก็คือข้าศึกศัตรูย่ำยีบ้านตีเมืองเรา การที่ข้าศึกศัตรูจะมานั้นเขาย่อมจะเลือกหาเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งชาติกำลังอ่อนแอ และมิได้เตรียมตัวไว้พร้อม เพื่อต่อสู้ป้องกันตน เพราะฉะนั้นในบทที่2ข้าพเจ้าจึงได้เตือนท่านทั้งหลายอย่าได้เผลอตัว แต่ข้อสำคัญที่สุดเป็นเครื่องทอนกำลังและเสียหลักความมั่นคงของชาติ คือความไม่สงบภายในชาตินั่นเอง จึงควรอธิบายข้อความนี้สักหน่อย ต่อไปนะครับจะเป็นประโยคใจความที่ปรากฏอยู่ในตอนกลางของข้อความนะครับ ตัวอย่างเช่น อันความรัก ความชัง ความโกรธ ความกลัว ความขบขัน เหล่านี้เป็นสามัญ ลักษณะปุถุชน ใครหัวเราะไม่เป็นยิ้มไม่ออกก็ออกจะพิกลอยู่ คนสละความรักความชังได้ก็มีแต่พระอรหันต์ อารมณ์ความรู้สึกดังนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ กวีและนักประพันธ์ย่อมจะแต่งเรื่องยั่วเย้าอารมณ์ ความรู้สึกเหล่านี้และถ้าเขาแต่งเป็นแต่งดีก็จะปลุกอารมณ์ของผู้อ่านผู้ฟังให้เกิดขึ้น ท่านคงจะเคยเห็นคนอ่านเรื่องโศกจับใจจนน้ำตาไหล สงสารตัวนางเอกพระเอก อ่านเรื่องขบขันจนหัวเราะท้องคัดท้องแข็ง ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอ่านเล่น และคนที่อ่านก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับตัวนาง ก็พลอยจะโศกเศร้าไปด้วย อย่างไรก็ดี ความเศร้าของอารมณ์อันเกิดจากความยั่วเย้าของศิลปะวรรณคดี ตลอดจนนาฏกรรมต่างๆ นั้นเป็นความชนิดหนึ่ง มิฉะนั้นเรื่องทำนองโศกนาฏกรรมคงจะไม่มีใครดูเลย ต่อไปนะครับ ประโยคใจความที่ปรากฏความอยู่ในท้ายข้อความนะครับ ตัวอย่างนะครับ ท่านกล่าวว่าคนเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ คือรู้ดูเห็นอะไรแล้ว เมื่อเห็นว่าดีก็เอาไว้ ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็ไม่เอาอย่างและหลีกเลี่ยง เด็กรู้รสหวานก็อยากได้ ถ้ารู้รสขมของบอระเพ็ด หรือเมื่อถูกไฟก็รู้สึกร้อนจะไม่ต้องการกินบอระเพ็ดหรือเข้าไปใกล้ไฟนั้นอีก นี่เป็นเรื่องของการผ่านพบ เคยรู้เคยเห็นเรื่องนี้ต่อๆมาหลายครั้ง เกิดความชำนาญชัดเจนขึ้น โลกมีความเจริญก้าวหน้าเรื่องวัฒนธรรมก็เพราะการผ่านพบและการจัดเจนของมนุษย์ ต่อไปนะครับจะเป็นปรากฏใจความอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของข้อความ คนไทยนั้นถือว่าบ้านเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตตั้งแต่เกิดไปจนตาย เพราะคนไทยโบราณนั้นใช้บ้านเป็นที่เกิดการคลอดลูก จะกระทำกันที่บ้านโดยมีหมอพื้นบ้านเรียกว่าหมอตำแย เป็นผู้ทำคลอดมิได้ใช้โรงพยาบาลหรือสถานผดุงครรภ์อย่างปัจจุบันนี้ และที่สุดของชีวิต เมื่อมีการตายเกิดขึ้น คนไทยก็จะเก็บศพของผู้ตายที่เป็นสมาชิกของบ้านไว้ในบ้านก่อนจะทำพิธีเผา เพื่อทำบุญสวดและเป็นการใกล้ชิดกับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย ดังนั้นบ้านจึงเป็นที่คนไทยใช้ชีวิตอยู่เกือบตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตาย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของประโยคใจความนะครับ ประโยคใจความก็คือข้อความที่เป็นความคิดหลักของหัวข้อหรือเรื่องของข้อความนั้นนะครับ ดังตัวอย่างเช่น หัวข้อคือบ้าน ความคิดหลักบ้านเป็นที่อยู่อาศัย ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับ หัวข้อคือราชสีห์ความคิดหลัก ราชสีห์ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่าในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย เห็นไหมครับว่าความคิดหลักนี้คือประโยคใจความที่ปรากฏอยู่ในตอนใดตอนหนึ่งของข้อความที่กล่าวแล้ว ฉะนั้นการที่เราจะทราบว่าประโยคใดเป็นประโยคใจความ เราจะต้องพิจารณาจากหัวเรื่องประโยคใจความ มักมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับหัวเรื่องนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะทราบหัวข้อเรื่องนั้นนะครับ ต้องเข้าใจว่าส่วนที่เป็นประโยคของข้อความนั้น จะมีเนื้อหาความหลักของเนื้อความอื่นที่ประกอบกันขึ้นเป็นหัวข้อนั้น ถ้าขาดส่วนที่เป็นใจความ เนื้อความอื่นก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ หรือมีความหมายอ่อนลงนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเข้าสู่การอ่านอย่างวิเคราะห์นะครับ การอ่านอย่างวิเคราะห์เนี่ยก็จะหมายถึงการอ่านที่มีการพิจารณาแยกแยะรายละเอียดออกเป็นส่วนๆเพื่อทำความเข้าใจนะครับ และให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆเหล่านั้นนะครับ การอ่านอย่างวิเคราะห์ เริ่มต้นจากพื้นฐานของข้อมูล และความคิดจากการอ่านเองเป็นระดับแรก เพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องโดยตลอดนะครับ ต่อจากนั้นจึงแยกเรื่องในบทออกเป็นส่วนๆ ให้ได้รู้ว่าใครทำอะไร เพื่ออะไรอย่างไร ในเรื่องมีใครบ้าง หรือมีตัวละครกี่ตัว และมีบทบาทสำคัญอยู่กี่ตัวนะครับทำไมเหตุการณ์จึงเป็นอย่างนั้น หรือเพราะเหตุใดต่อไปน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนักศึกษานะครับ ลองอ่านนิทานเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับนักศึกษาหลังจากที่เราได้อ่านนิทานเรามาร่วมกันวิเคราะห์เนื้อหาเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์กันนะครับ นักศึกษาเห็นว่าในเรื่องนั้นมีสัตว์อยู่กี่ชนิดครับ และพวกเขากระทำสิ่งใดกันบ้างแล้วทำไมพระอินทร์ที่แปลงกายเป็นพราหมณ์ จึงนำกระต่ายไปไว้บนดวงจันทร์แต่เพียงตัวเดียว จากเรื่องนะครับสามารถวิเคราะห์ได้ว่าสัตว์แต่ละตัว มีคุณธรรมคือมีความซื่อสัตย์เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่เจ้ากระต่ายนั้นมีความเสียสละตนเองมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเป็นหัวข้อสำหรับบุคคลที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือเป็นกิจวัตรประจำวันเลยเมื่อเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยบางครั้งนะครับเราอาจจะไม่ได้อ่านหนังสือที่ห้องหรือที่บ้านแต่เพียงคนเดียวนะครับแต่เรายังอาจจะไปอ่านหนังสือใน ที่ห้องสมุดแต่เราอาจจะไปยังห้องสมุดต่างๆหรือสถานที่เงียบๆที่มีผู้คนรอบข้างนั่งอ่านหนังสือเช่นเดียวกันกับเรานะครับ ดังนั้นสิ่งที่นักอ่านทั้งหลายนะครับจะต้องมีก็คือมารยาทในการอ่านนั่นเอง การอ่านอย่างมีมารยาทนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องที่จำเป็นและก็สำคัญเพราะว่าอ่านอย่างมีมารยาทเป็นเรื่องการประพฤติปฏิบัติอย่างมีวินัยรับผิดชอบรวมทั้งการมีจิตสำนึกและแสดงถึงความเจริญทางด้านจิตใจและเพื่อที่เราจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นๆและอ่านหนังสือได้อย่างมีความสุขก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ จากกับคำว่ามารยาทกันก่อนนะครับ ว่าคำว่ามารยาทหมายถึง อะไรนะครับ คำว่ามารยาทหมายถึงกิริยาวาจาที่เรียบร้อยหรือการกระทำที่ดีงามนั่นเองแล้วมารยาทในการอ่านล่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มารยาทในการอ่านข้อที่1นะครับไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น หากนักศึกษานะครับนั่งอ่านหนังสืออยู่แล้วมีคนมาเสียงดังข้างๆเราเนี่ยนักศึกษาจะรู้สึกอย่างไรครับ แน่นอนเราคงรู้สึกรำคาญและไม่มีสมาธิในการอ่านอย่างแน่นอนนะครับนั่นจะทำให้เราหงุดหงิดไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับข้อที่2นะครับไม่ทำลายหนังสือโดยการขูดลบขีดทับหรือฉีกส่วนที่ต้องการนะครับ แน่นอนครับว่าหนังสือนั้นถ้าไม่ใช่หนังสือของเราและเป็นของส่วนรวมอย่างหนังสือของห้องสมุดนะครับหรือหนังสือของผู้อื่นนะครับเราก็มีควรที่จะทำการขูดขีดทับหรือฉีกส่วนที่ต้องการออกไปนะครับเพราะจะทำให้ผู้อื่นที่ได้รับเนื้อหาของข้อมูลหนังสือเล่มนั้นเนี่ยได้เนื้อหาข้อมูลที่ไม่ครบนะครับต่อไปข้อที่3นะครับเมื่อคัดลอกเนื้อหาเพื่ออ้างอิงในข้อเขียนของตนต้องอ้างอิงแหล่งที่มาให้ถูกต้องตามหลักการเขียนอ้างอิงนะครับโดยเฉพาะงานเชิงวิชาการเมื่อเราศึกษาหาข้อมูลจากการอ่านหนังสือเล่มนั้นๆนะครับเราก็ควรที่จะให้เครดิตของผู้เขียนโดยต้องอ้างอิงแหล่งที่มาให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์การเขียนอ้างอิงนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ เมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้วควรเก็บหนังสือไว้ที่เดิมเมื่อเราเข้าใช้ห้องสมุดนะครับหรือไปอ่านหนังสือในที่ส่วนรวมนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะเก็บหนังสือไว้ที่เดิมให้เป็นที่เรียบร้อยหรือหากเราจำเป็น หรือหากเราจำแหล่งที่เก็บไม่ได้ก็นำไปไว้ที่ชั้นพักหนังสือให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการเก็บหนังสือเข้าชั้นได้อย่างถูกต้องต่อไปนะครับข้อ5นะครับ ไม่ควรอ่านเรื่องที่เป็นส่วนตัวของผู้อื่นนะครับแน่นอนครับว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปอ่านเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นหากเขาไม่ได้อนุญาต เพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลซึ่งเราไม่ควรทำนะครับต่อไปข้อที่6นะครับอ่านอย่างตั้งใจและมีสมาธิรวมทั้งไม่ทำลายสมาธิของผู้อื่นนะครับอย่างที่ครูพูดไปข้างต้นว่าการอ่านเราจะต้องใช้สมาธิใช่ไหมครับและใจจดใจจ่ออยู่กับหนังสือเราก็ไม่ควรจะส่งเสียงดังทำการอันใดที่ไปรบกวนสมาธิของผู้อื่นนั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่7นะครับไม่ใช้สถานที่อ่านหนังสือทำกิจกรรมอย่างอื่นเช่นนอนหลับหรือรับประทานอาหารนะครับการทำกิจกรรมเช่นนี้อาจจะไม่ดูรบกวนผู้อื่นนะครับแต่ที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่รบกวนเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างนะครับหากเราไปนอนกีดขวางคนอื่นในบริเวณที่อ่านหนังสือบริเวณที่หยิบหนังสือนะครับหรือกินอาหารและส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่นจะเกิดให้ผู้อื่นนั้นนะครับไม่สะดวกในการอ่าน ต่อไปนะครับเราจะมารู้ถึงประโยชน์และสิ่งที่ได้รับของการอ่านนะครับ ข้อที่1นะครับการอ่านเปรียบเสมือนการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดเป็นการเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้น เพราะว่าการอ่านหนังสือทุกเล่มนะครับมักจะมีเนื้อหาที่ต่างกันออกไปซึ่งเป็นการถ่ายทอดความรู้ความคิดหรือประสบการณ์จากผู้คนต่างๆมากมายจากทั่วโลกนะครับจึงเปรียบเสมือนการเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดและหากเราได้ลองหยิบหนังสือสักเรื่องหนึ่งนะครับขึ้นมาก็เหมือนว่าเรานั้นได้เริ่มออกโลกกว้างและสถานที่ที่เราอาจจะไม่ได้เคยเห็นมาก่อนนะครับ หรือได้เรียนรู้ในเรื่องที่เรานั้นไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่2นะครับการอ่านจะเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ช่วยให้เราถ่ายทอดเรื่องราวและนำเสนอผลงานได้ดี ยิ่งอ่านมากยิ่งรู้มากครูเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้มาก่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่า เราอ่านมากเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเรานั้นได้ผ่านตัวหนังสือผ่านทางสายตานะครับและประมวลผ่านทางสมองออกมาเป็นความคิดทำให้เรานะครับได้จำคำศัพท์มากมายจากในหนังสือเหล่านั้น มาอยู่ใน memory หรือความทรงจำของเราโดยอัตโนมัตินั่นเองโดยเมื่อถึงเวลาสถานการณ์ที่เราจะต้องถ่ายทอดเรื่องราวความคิดหรือนำเสนอผลงานใดๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงคำศัพท์และข้อความเหล่านั้นออกมาใช้โดยอัตโนมัติเช่นกันครับ ต่อไปข้อที่3นะครับการอ่านจะช่วยให้เลือกใช้คำพูดและการปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมรวดเร็วนะครับข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยครับยิ่งเราอ่านมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งรู้มากเท่านั้นนะครับเมื่อเรามีคำศัพท์และความรู้มากมายที่สะสมจากการอ่านอยู่ในหัวแล้วนะครับหากเกิดสถานการณ์คับขัน ยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะต้องเจรจาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะนำคำพูดเหล่านั้น หรือการลักษณะการปฏิบัติตนเองได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ดังกล่าวนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่4ครับการอ่านช่วยให้เกิดความเพลิดเพลินและฝึกสมาธิไปในตัวแน่นอนครับว่าการอ่านช่วยให้เรามีความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะครับและฝึกสมาธิของเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะว่าในขณะที่เราอ่านหนังสือนั้นเราก็จะได้รับ การจินตนาการด้วยทางความคิดนะครับและใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรานั่นก็คือหนังสือนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงในหัวข้อของการสร้างนิสัยรักการอ่านนะครับ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะมีนิสัยรักการอ่านได้นะครับจะต้องได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเราจะไม่สามารถฝึกฝนสร้างนิสัยรักการอ่านของตนเองได้ทั้งนี้นะครับเราจะต้องสร้างบรรยากาศสภาพ แวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านตามนี้เลยนะครับ ข้อที่1นะครับอ่านหนังสือที่ตนเองชอบจะทำให้อ่านได้อย่างต่อเนื่องและไม่เบื่อหน่าย นักศึกษาลองเริ่มจากการหยิบหนังสือที่ตนเองสนใจมาอ่านดูสักเรื่องหนึ่งนะครับ รับรองว่าไม่เกิดความเบื่อหน่ายจากการอ่านแน่นอนครับ ข้อที่2นะครับทำตนให้เป็นผู้ใฝ่รู้ ครูเชื่อว่านักศึกษาหลายๆ คนอาจจะมีคำถามหรือเรื่องต่างๆ มากมายนะครับ ที่ตนเองอยากจะรู้นะครับ เช่นนั้นการอ่านหนังสือก็เป็นตัวเลือกที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามีเนื้อหาและประสบการณ์จากผู้เขียนมากลั่นกรอง ลงในหนังสือ ให้นักศึกษาได้ลองอ่านกันอย่างมากมายครับ ข้อที่3นะครับ การอ่านจะต้องมีสมาธิเพื่อจับใจความของเรื่องที่อ่านได้นะครับ อย่างที่ครูบอกไปข้างต้น เมื่อในเรื่องของมารยาทการอ่าน การอ่านหากเราขาดสมาธิเราก็จะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปข้อที่4ครับ เริ่มอ่านหนังสือจากระยะเวลาสั้นๆก่อนแล้วค่อยๆกำหนดระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ ครูอยากให้นักศึกษาได้ลองแบ่งเวลาของตัวเองยามว่างนะครับ สักครึ่งชั่วโมง หรือ1ชั่วโมงนะครับ มาลองอ่านหนังสือกันดู หลังจากที่เรามีความคล่องตัวในการอ่าน และก็สนุกสนานไปกับการอ่านแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้นไปอีกนะครับ ข้อ5นะครับ จัดตารางเวลาสำหรับการอ่านหนังสือเป็นประจำทุกวันนะครับ ให้เกิดความเคยชินจนเป็นนิสัยรักการอ่าน ข้อนี้นะครับก็ต่อจากข้อ 4 ได้เลย นักศึกษาสามารถลองหาเวลาจัดตารางเวลาดูนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่าเราเข้าใจถึงบทเรียนกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ นักศึกษาทำแบบทดสอบกันแล้ว นักศึกษาทำได้กี่ข้อกันเอ่ย เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับว่ามีใครถูกกี่ข้อบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับ การจับใจความสำคัญคือการอ่านอย่างไรนะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนั่นเอง การอ่านแล้ววิเคราะห์เลือกข้อความสำคัญของเรื่องให้รู้ว่าเรื่องนั้นกล่าวถึงอะไรเป็นสำคัญนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ข้อใดไม่ใช่สื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ คำตอบข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนครับ ถูกต้องนะครับข้อกอไก่นั่นเองคำตอบคือหนังสือนะครับเพราะว่าหนังสือเป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับไม่ใช่สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่อไปข้อที่3ครับผู้อ่านที่ดีควรมีมารยาทที่ดีคือข้อใดนะครับ คำตอบข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้ององูนั่นเองนางชมพูนั่งอ่านหนังสืออย่างเงียบๆโดยไม่รบกวนผู้อื่นนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับการกระทำใดจะช่วยให้ผู้อ่านจดจำเนื้อหาที่อ่านที่สุด นักศึกษาเลือกตอบข้อครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อขอไข่ครับบันทึกเนื้อหาที่สำคัญไว้ ต่อไปข้อที่5นะครับ คำว่าขอโทษเป็นคำที่แสดงถึงความสำนึก ความนอบน้อมและความมีมารยาทเราจึงควรหัดพูดไว้ให้ติดปากด้วยขึ้นชื่อว่ามนุษย์ต่อให้ยิ่งใหญ่หรือมีตำแหน่งใหญ่โตเพียงใดก็ตามก็ย่อมมีโอกาสกระทำผิดด้วยกันทั้งนั้น จากข้อความข้างต้นข้อความใดเป็นเนื้อหาที่สำคัญของข้อความ นักศึกษาตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องข้อสุดท้ายข้อนี้นะครับก็คือข้อขอไข่ขอโทษนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับนักศึกษาทำแบบทดสอบกันได้กี่ข้อครับมีใครได้คะแนนเต็มบ้างเอ่ย เก่งมากครับเห็นไหมครับว่าการอ่านนั้นนะครับมีความสำคัญและประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาอย่าลืมฝึกฝนตัวเองให้มีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้นโดยเริ่มลองหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านสักเล่มหนึ่งนะครับที่ตนเองสนใจถือว่าวันนี้นะครับตัวเองได้เริ่มลองอ่านหนังสือกันบ้างแล้วหากนักศึกษานะครับมีข้อสงสัยหรืออยากทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับนักศึกษาก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv และสามารถดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ QR Code รายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่ครูขึ้นไว้ที่ข้างหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ